สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ หลักๆวันนี้ก็ยังคงอยู่ในสัปดาห์ทีมชาตินะครับ ใน วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับผม อ่ะโอเคครับ วันนี้ครับสองคู่ที่เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันก็ยังคงอยู่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ วันนี้ผมจัดมาทีมใหญ่ๆทั้งคู่เลยนะครับสองคู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ผมในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ เป็น โครเอเชียพบกับโปรตุเกสนะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับ ในลีก A กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ทางฝั่งโครเอเชีย อยู่อันดับสองนะครับ มีเจ็ดคะแนนจากห้าเกมนะครับ ส่วนโปรตุเกสเป็นจ่าฝูง มีสิบสามคะแนนนะครับ ก็ เตะมาแล้วห้าเกมครับ ยังไร้พ่ายนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง ส่วนโครเอเชียชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ เกมนี้เล่นที่บ้านโครเอเชียต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะสำหรับโปรตุเกสเพราะว่า โครเอเชียเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีผู้เล่นฝีเท้าดีหลายคน ถึงแม้ว่าดีกรีอาจจะไม่ใช่ทีมเกรด A แต่ว่าเป็นทีมเกรด B แต่ว่าทุกครั้งที่เจอกับทีมใหญ่ๆ ก็มักจะสู้ดีเสมอ แล้วก็เวลาเล่นรายการใหญ่ๆครับ ก็มักจะไปได้ไกลแล้วก็ผลงานดี เหนียวแน่นเกมรับดีแดนกลางแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่าพักหลังนี้นะครับ โครเอเชียก็ต้องบอกว่าผู้เล่นพวกเขาส่วนใหญ่เนี่ย ดาวรุ่งน้อยนะครับ พวกหน้าใหม่ๆส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดิมๆตัวเก่าๆซึ่งอายุเริ่มโรยรามากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของผลงานฝีเท้าเนี่ยอาจจะ drop ลงนะครับ ส่วนทางกับโปรตุเกสที่ต้องบอกว่าผลงานดีนะครับ มีตัวเก่าที่ยังวางผลได้ ตัวใหม่ๆหน้าใหม่ๆก็ผลงานดีแล้วก็เข้าตามากๆนะครับ เกมนี้โอเคผมบอกว่าอ่าผมมองว่าโปรตุเกสยังดูเหนือกว่านะครับ ในเรื่องของอ่าเกมรุกที่จัดจ้านตัวผู้เล่นที่วางผลได้มากกว่าในหลายๆตำแหน่งนะครับส่วนโครเอเชียพักหลังผลงานไม่ดีด้วยนะ อย่างเกมล่าสุดก็แพ้สกอตแลนด์ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าพักหลังพวกเขาค่อนข้างฝืดจริงๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ครับถ้าให้มองสักหนึ่งทีมที่มีโอกาสชนะมากกว่าผมมองว่าโปรตุเกสมีโอกาสที่จะเป็นทีมนั้น เพราะว่า เรื่องของทีเด็ดทีขาดเนี่ยดีกว่าแบบชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับไปดูที่สเปนแชมป์ยูโร หนล่าสุดนะครับจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับในลีก A กลุ่มที่สี่นะครับสเปนเป็นจ่าฝูง ห้า เกมมีสิบสามคะแนนนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะระบบดีเกมรุกเกมรับเกมส่งกลับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นมากๆแต่ว่าเล่นรายการนี้มาในปีนี้เนี่ยห้าเกม เพิ่งจะมีแค่สองแต้มนะอยู่อันดับบ๊วยเลยนะครับแพ้สามเสมอสองนะครับฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับผม เกมนี้เป็นช่วง สุดท้ายก่อนที่นักเตะจะแยกย้ายกับต้นสังกัดนะครับต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้เล่นกันแบบเต็มที่เท่าไหร่นะอาจจะไม่เล่นกันแบบเต็มสูบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่านักเตะเองก็ต้องการรักษาความฟิตของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับ จริงอยู่ที่สเปนผลงานดีกว่านะครับชนะมาสี่เกมรวดเกมรุกค่อนข้างดีวางผลได้แต่สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าเหนียวแน่นทีมหนึ่งผมมองว่าอยากเจอเกมใหญ่ๆพวกเขามักจะเต็มที่เสมอนะครับแต่ด้วยความที่ผมมองว่าสเปนโอกาสชนะมีมากกว่าก็จริงครับแล้วก็มีโอกาสชนะสวยๆด้วยแต่ผมคิดว่า อ่าวันนี้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจะแยกย้ายกันผมคิดว่านักเตะอาจจะเล่นแค่ครึ่งเดียวอาจจะไม่ได้เต็มสูบเท่าไหร่เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมุมเสมอเปิดกว้างนะครับคือสวิตเองก็ต้องรู้ตัวว่าการเจอสเปนต้องเล่นแบบไหนต้องรับมืออย่างไรนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถึงแพ้ก็อาจจะแพ้แค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็โอกาสเสมอก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะเป็น อาสมานฉันท์นะครับเสมอกันหรือไม่ก็สเปนชนะแค่เฉือนๆเท่านั้นเองนะครับผม อาสรุปนะครับบทวิเคราะห์ที่เรามาวิจารณ์กันวันนี้เนี่ยก็จะมี อ่าโปรตุเกสผมเชื่อว่าวันนี้เรื่องของความเด็ดขาดยังดูดีกว่าโครเอเชียอยู่แล้วก็ผลงานดีกว่าด้วยนะครับส่วนสเปน เจอสวิตวันนี้ผมคิดว่าสเปนก็น่าจะเอาชนะได้อย่างน้อย หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ถึงเฉือนน่าได้อยู่แต่ว่าส่วนตัวมองว่ามุมเสมอเปิดกว้างนะเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกว่าอาจจะเล่นกันไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับผม อ่ะนี่เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวัน สวัสดีครับ